และที่ผมทำงานผมก็คิดว่าผมมีผลงานไว้ให้แก่ประชาชนประเทศชาติมากมาย แม้ทั้ง ตอนนี้พูดกันมากว่า จะแก้รัฐธรรมนูญทำไมไม่ ถามประชาชนทำไมไม่ประชาชนมีส่วนร่วม ทำไมไม่ใช้สสรแบบสสรปี39ก็เป็นความเห็นที่ดี แต่ผมไม่เห็นด้วยสสรนั้นเป็นเรื่องนอกรัฐธรรมนูญ ท่านจะต้องมาแก้รัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่ง ตอนแก้มาตรา209เสร็จตอนนี้ที่ท่านจะแก้ท่านจะไปขอประชามติไหม ก็ไม่ใช่ ไปขอแก้เพื่ออะไร ขอแก้รัฐธรรมนูญมาตรา291เพื่อจะตั้งสสรสรเท่าไหร่ที่เขาพูดกัน77จังหวัดจังหวัดละ1คน ถาม ประชากรในจังหวัดต่างๆเท่ากันหรือไม่ ระนอง 200,000 กรุงเทพ6 ล้านสสรจังหวัดละ1คนกรุงเทพภาษี ใช้เก็บเงินภาษีกรคนกรุงเทพไป 60% ของประเทศ มีผู้แทน1คนนี่หนึ่ง ขัดต่อหลักความเสมอภาคและนี่คือหน้าที่คณท.คือขัดต่อหลักความเป็นธรรมความยุติธรรมการเลือกตั้งสวก็เช่นเดียวกัน ใช้เขตจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งนี่ก็ขัดต่อหลักนิติธรรมซึ่งความคิดเห็นคณท.ถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญต้องแก้จุดนี้ด้วย จะมีไม่มีไม่สำคัญแต่ว่าคุณจะต้องยึดหลัก ความเสมอภาค ตามหลักนิติธรรมสากลเสียก่อน คราวนี้พอมาถึงตอนนี้สสรเอ้าถามจริงๆอะ คุณจะเลือกสสรจากใคร คนที่จะมาแก้รัฐธรรมนูญนั้น ไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญเลยแม้แต่มาตราเดียว ขอโทษอีกครั้ง ผู้สื่อข่าวที่นี้ใครเคยอ่านรัฐธรรมนูญปี50จบ ไม่มีถ้ามีผมจะถาม ใครเคยอ่านรัฐธรรมนูญปี40จบ ถ้ามีผมจะถาม ไปถามสสที่กำลังออกที่วิบเบิบออกเมื่อวานนี้ประชุมนี้ประชุมถามสสทั้งหมด500คน ผมจะถามว่าคนไหนอ่านรัฐธรรมนูญปี50จบปี40จบ ถ้ามีผมจะให้ปริญญาอีกใบ ไม่มี ผมเป็นครูบาอาจารย์อยู่ในวงการพวกนี้เพราะอะไร ดูจากการที่เขาบอกว่าข้อเสนอของคณท.นั้นไม่ทำให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม ไม่มีส่วนร่วมตรงไหน ผมยึดตามรัฐธรรมนูญปี50ถึงแม้ว่าผมจะไม่เห็นด้วย ต้องแก้ไขปี50 291บอกไว้ชัดเจน การเสนอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมาได้จาก3ทาง ทางที่1จากคณะรัฐมนตรี ทางที่2คือสภา ทางที่3คือประชาชน 50,000 คน คณะรัฐมนตรีจะ อยู่ๆคณะรัฐมนตรีจะ ให้ใครเป็นคนร่าง จะให้คุณหลวงวิจิตรบ้างร่างไหม หรือใช้ใครร่างก็เหมือนกันแต่มันจะต้องเข้าสู่คณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีเห็นชอบไม่เห็นชอบแต่เป็นวิธีของผม ที่ตะกี้บอกว่า เราจะสร้างบ้าน สมมติสร้างบ้านนี้ คุณไปเลือกคนมา77จังหวัดจังหวัดละคนมาสร้าง มูลที่นี้ให้ผมตั้งได้ไหม ที่นี่ผมใช้สถาปนิกมืออาชีพ ใช้วิศวกรมืออาชีพต้องไปขออนุญาตจากทางราชการครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเสียหายเขาต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าคุณไปเลือกคนจากจังหวัดต่างๆผมไม่ได้ดูถูกประชาชน แต่ว่าประชาชนควรจะมีส่วนร่วมตามที่ กฎหมายกำหนดไว้และมีส่วนร่วมดีที่สุดคือการรับฟังการถกแถลงของผู้รู้ทั้งหลาย วิธีการของผมคือ 34 ท่านนี่เป็นคนที่อยู่ในใจของผมที่ผมเห็นออกทีวีออกทางสื่อออกความเห็นตลอดเวลาที่ผมเรียกนักรัฐธรรมนูญเป็นผู้สนใจในรัฐธรรมนูญ เป็นแค่ตุ๊กตารัฐบาลออกเอาแค่10คนก็พอรัฐบาลบอกจะเอา60คน7คน99คนเป็นเรื่องของรัฐบาล ที่เขาจะต้องรับผิดชอบแต่ผมมีเงื่อนไข อย่าไปเลือก กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาครอบงำ การที่ใครจะครอบงำใครอยู่ที่ประชาชนจะตัดสิน ประชาชนตัดสินยังไง ผมขอให้มีการถ่ายทอดโทรทัศน์วิทยุระหว่างการพิจารณา ร่างรัฐธรรมนูญของคณะ ที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญ ทุกนัด เป็นการให้การศึกษาประชาชนขั้นต้นก่อน ถ้าทำแบบนี้ได้ประชาชนทั่วประเทศซึ่งไม่เคยอ่านรัฐธรรมนูญเลยไม่เคยรู้เรื่องรัฐธรรมนูญเลยจะได้ความรู้ทั้งรัฐธรรมนูญปี50ปี40มันดีไม่ดียังไงปี18ไม่ดียังไง ทุกวันทุกวันทุกวัน บอกว่าอ้าวแล้วให้เวลา60วันไม่ใช่อันนี้เป็นกรอบ ถ้าท่านขยัน ถ้าประชุมกันบ่อย ถ่ายทอดตลอดเวลา ขยายเวลาได้ถ้าจำเป็น ช่วงนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนจะได้ประโยชน์มากเสร็จแล้วหยุดแค่นี้ไหมไม่ใช่ ถ้าท่านตกผลึกกันเรียบร้อย ส่งเข้าสภา ตามมาตรา291ไม่ต้องไปแก้ เข้าไปสภาก็พิจารณารับหลักการ เหมือนกฎหมายที่เขาบัญญัติไว้ ถ้ารับหลักการก็ตั้งคณะกรรมาธิการแปรยติเป็นกรรมาธิการวิสามัญ วิสามัญตั้งจากใคร ตามสัดส่วน จากรัฐบาล จากสมาชิกสภาจากสมาชิกวุฒิสภา รัฐบาลก็สามารถตั้งบุคคลนอกอาจจะเป็นกลุ่มพวกนี้อีก5คน10คนและบุคคลอื่นได้สภาก็สามารถตั้งบุคคลที่อยู่ในใจผมเยอะแยะอย่างพวกที่บอกว่าอย่างแม้ตั้งคุณ อะไร แล้วแต่ที่มีบทบาทในสภาทั้งหลายเข้ามาเป็นกรรมาธิการวิสามัญ ส่วนประชาชนมีบทบาทยังไง ประชาชน 50,000 คน ขึ้นไป รวบรวมรายชื่อ เสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมเข้ามาได้ ในความเห็นของผมผมอยากให้ทำอย่างนี้นี่คือการมีส่วนร่วมประชาชนที่สนใจจริงๆแล้วไม่ใช่จำกัดกลุ่มเดียว เสนอมา5ฉบับ6ฉบับก็ได้ฉบับละ 50,000 ฉบับละแสนก็ได้ เพราะท่านพวกนี้เมื่อเสนอมาแล้ว ถ้าสภารับหลักการก็ให้พิจารณาควบคู่ไปกับฉบับรัฐบาล โดยอาศัยฉบับของรัฐบาลเป็นหลัก และฉบับพวกนี้เป็นฉบับที่ร่วมพิจารณาอย่าไปตัดเขาที่ผมเสียดายก็คือ ความต้องการของประชาชนไม่ได้รับการแยแสเลยและผู้ที่เสนอก็รู้สึกว่าก็แล้วก็แล้วไปตกก็ตกไปเช่นฉบับของหมอเหวงนี่พูดตรงๆคนลงชื่อมาตั้งเท่าไหร่ สภาไม่เอา ไม่ได้เคารพประชาชนนี่หรือฟังเสียงประชาชนเสนอเข้ามาใหม่สิครับ คนอื่นก็เสนอได้กลุ่มอะไรที่บอกว่า 50,000 ชื่อเสนอเข้ามา เพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนจริงๆหลากหลาย แล้วก็มาแปลระหว่างช่วงการแปลยตินั้นให้ถ่ายทอดวิทยุโทรทัศน์ไปทั่วประเทศเช่นเดียวกัน เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมว่าประชาชนมีส่วนร่วมตามกฎหมาย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พิจารณาเป็นรายมาตรา อนุมัติกันไปแล้วก็ ถ่ายทอด เสร็จแล้วก็ไปลงมติในวาระที่3วาระที่3ถ้าผ่านการเห็นชอบ ให้ไปลงประชามติ ทั่วประเทศ ซึ่งมีกฎหมายเรื่องว่าด้วยการลงประชามติอยู่แล้วในมาตรา163ทุกอย่างมันมีอยู่แล้วถึงแม้ผมไม่ชอบที่บอกแต่เขาก็กำหนดกลไกไว้เรียบร้อยแล้ว ประชามติก็ถามว่าจะรับหรือไม่รับแต่ถ้าวิธีสสร ที่ตั้งปี39พอสสรพิจารณาเสร็จเรียบร้อย เสนอให้สภา มัดมือมัดเท้าสสทั้งหมด รับหรือไม่รับ แล้วท่านเป็นผู้แทนปวงชนมาได้ยังไง ท่านรับเลือกตั้งมาจากประชาชนทั่วประเทศได้ยังไงท่านปฏิญาณตนไว้ยังไงว่าท่านจะทำหน้าที่อะไร แต่ท่านไปให้ บุคคลที่ไม่ได้เป็นถ้าจะพูดถึงการเป็นสถาปนิกวิทยากรสมาชิกสภาทุกคนเนี่ยเป็นสถาปนิกวิทยากรได้อย่างดีที่สุดมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้ แต่ท่านกลับโยนหน้าที่นี้ไปให้ พี่น้องประชาชนซึ่งไม่เคยรู้ไม่เคยเปิดรัฐธรรมนูญอ่านเลย เข้ามาเป็นผู้ที่เขียนแบบแปลนบ้านให้เราท่านทำหน้าที่ของท่านหรือท่านหนีความรับผิดชอบ แล้วท่านทราบไหมว่าสสรแต่ละครั้งหรือสมัชชาคราวที่แล้วนี่ มีค่าใช้จ่ายไหมของผมคณะกรรมการคณท มีเบี้ยประชุมแต่ผม มีมติกันไม่รับเบี้ยประชุม เพราะอะไรเพราะผมเห็นตัวเลขพวกนี้แล้วผมก็สลดใจ ในการที่ตั้ง อธิบาสมัชชา <coughs> สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญคราวที่แล้ว มีงบประมาณทั้งสิ้น 1,400 กว่าล้านใช้ไปจริง 1,163 ล้านเดี๋ยวจะแจกให้หมดทุกคน เป็นเงินเดือน